ตะโกนลั่นวัด ดีใจ ดีใจ ให้เลขนี้ งวดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปนี้ป้าป๊ะก็มีอีกแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากเพื่อนๆ เช่นเคยจ้า นั่นก็คืออีกแนวทางดีๆ จากตาไข่ทางภาคตะวันออก ซึ่งจากข่าวคราวเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา ณ วัดสังกะสี ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ได้มีสาธุชนจำนวนมากประมาณ 5,000 คน พร้อมทั้งคณะสิงโต เข้าร่วมพิธีแห่รูปปั้นตาไข่ไปตั้งไว้ที่ศาลาหลังใหม่ โดยศาลาหลังใหม่นี้เกิดจากการร่วมไม้ร่วมมือกันของสาธุชนคนดวงเฮง ที่มีโชคมีลาภในงวดก่อนๆ มาร่วมกันสร้างขึ้นมา ซึ่งมีอาจารย์ชื่อดังมาเป็นผู้ทำพิธีอัญเชิญเทพเชิญตาไข่ หลังจากนำรูปปั้นตาไข่มาตั้งไว้ที่ศาลาหลังใหม่เรียบร้อยแล้ว จู่ๆ ก็มีสาวคนหนึ่งที่แต่งกายด้วยเสื้อสีขาว และมาร่วมพิธีแห่ในครั้งนี้เกิดล้มลง พร้อมกับร้องไห้ฟูมฟายออกมาและพูดว่า ดีใจ ดีใจ ในเวลาต่อมาท่านเจ้าอาวาสก็ได้พรมน้ำมนต์ที่ศีรษะ อาการของหญิงสาวคนดังกล่าวก็ได้ทุเลาลงมาบ้าง หลังจากนั้นก็ได้มีคนพยุงหญิงสาวคนดังกล่าว เพื่อไปจุดธูปไหว้ตาไข่ ในทันใดนั้นหญิงสาวคนดังกล่าวก็เกิดอาการสั่นขึ้นมา เหมือนกับมีอะไรเข้าสิงร่าง และไม่นานก็ยกธูปเสี่ยงทายขึ้นมาพร้อมตะโกนบอกว่า ให้เลขเด็ดนะ ให้เลขนี้นะ ทำให้สาธุชนที่อยู่บริเวณนั้นต่างพากันยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพกันอย่างพัลวัน แล้วก็ชัดๆ เลยจ้า 682 อีกครั้งนะคะ 682 อย่าลืมนะคะ เพราะมีคนบอกเคล็ดลับเลขตาไข่ 6 ก็คือ 9 ดังนั้น 682 กับ 982 ก็คือเลขเดียวกัน ยังไม่หมดค่ะเพื่อนๆ นอกจากนี้ก็ได้มีการเผยเลขสวยๆ ชัดๆ จากเลขปลายประทัดที่จุดถวายในงานด้วย ก็ชัดๆ เลย 35095 อีกครั้งนะคะ 35095 ยังไงเพื่อนๆ ก็ลองพิจารณากันดู ตาไข่วัดนี้งวดนี้ไม่ใช่งวดแรก แต่ต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วค่ะ เพราะศาลาหลังใหม่ที่จัดสร้างขึ้นมา ก็คนดวงเฮงในงวดก่อนๆ ทั้งนั้นค่ะ ที่ร่วมกันจัดสร้าง ยังไงก็ขอให้ปังๆ นะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆ เฮงๆ นะคะ จุ๊บๆ